มันไม่ได้ ลำบากเหมือนที่ได้ยินมา ก่อนจะเข้ามาเป็นทหารใหม่ครับ แรกแรก แรกแรกๆของการฝึก ทางครูฝึกเนี่ย จะฝึกกับพวกผมไปทางเบาๆ เพื่อที่จะปรับสภาพร่างกายให้พร้อมกับการฝึกครั้งต่อไปครับ อีกอย่างผมยังมีเพื่อนๆ ใหม่ๆที่ผม เพิ่งรู้จักครับในรุ่นเดียวกับผมครับ ซึ่งในการฝึก เพื่อนๆใหม่ เพื่อนๆใหม่ๆเหล่านี้ จะฝึก ไม่ทำให้ผมเหงาหรือว่าทำให้น่าเบื่อระหว่างการฝึกครับ
เชิงมวย นะครับในช่วงแรกที่ทางหน่วยฝึกทหารใหม่นะครับรับตัวน้องทหารใหม่เข้ามา ด้วยความที่น้องทหารใหม่มาจากแตกต่างสภาพสังคม แตกต่างสถานที่และความเป็นอยู่นะครับอีกทั้งตัวน้องทหารใหม่ยังไม่เคยผ่านการปลูกฝังวินัยความเป็นทหารมาก่อน ทำให้การแสดงออกของน้องทหารใหม่อาจจะมีความเป็นเด็กอยู่บ้างนะครับตามวัยของน้องทหารใหม่แต่เมื่อ ตัวน้องทหารใหม่ได้ผ่านการฝึกไปตามช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ทำให้ตัวน้องทหารใหม่เกิดการเรียนรู้แล้วก็มีความปรับตัวนะครับมีการแสดงออก ที่ในทางความเป็นทหารที่เหมาะสมมากขึ้นสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับที่มีความเป็นห่วงนะครับสำหรับน้องทหารใหม่ที่มีสภาพร่างกายไม่พร้อมต่อการฝึกนะครับทางหน่วยฝึกจะพิจารณาให้ น้องทหารใหม่งดเว้นจากการฝึกนะครับจนกว่าตัวน้องทหารใหม่เองจะมีความพร้อมที่จะสามารถเริ่มฝึกได้ครับ สำหรับการฝึกในแต่ละวันของน้องทหารใหม่นะครับทางหน่วยฝึกก็จะดำเนินการ ควบคุมนะครับแล้วก็ดูแลให้การฝึกน้องทหารใหม่เป็นไปตามมาตรการของกรมแพทย์ทหารบกครับ ซึ่งจะมีการตรวจสีปัสสาวะและอุณหภูมิร่างกายของน้องทหารใหม่เพื่อป้องกันให้น้องทหารใหม่เกิดอาการป่วยบาดเจ็บจากโรคลมร้อนครับ โดยในการฝึกในวันที่มีสภาพอากาศที่ร้อนนะครับ ทางหน่วยฝึกจะให้น้องทหารใหม่ได้ทำการอาบน้ำในห้วงเวลาพักเที่ยงนะครับหลังกินข้าวเพื่อให้น้องทหารใหม่ได้คลายความร้อนจากการฝึกแล้วก็เป็นการผ่อนคลายความเครียดจากการฝึกของน้องทหารใหม่อีกหนึ่งทางครับ
ในช่วงพักประจำชั่วโมงนะครับ ทางครูฝึกได้ให้พวกผม ดื่มน้ำอย่างเพียงพอ และได้ให้พวกผม เช็ดตัว เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายเย็นขึ้น จากชั่วโมงการฝึกที่ผ่านมาครับ
นะครับสำหรับการรับประทานอาหารของน้องทหารใหม่ในแต่ละวันนะครับ ในส่วนของมื้อเช้าก็จะจัดอาหารให้น้องทหารใหม่เป็นอาหารที่เป็นประเภทเบานะครับเพื่อให้น้องทหารใหม่สามารถรับประทานอาหารได้ง่ายครับ ในส่วนของมื้อกลางวันก็จะมีการจัดขนมหวานเพิ่มเติมนะครับโดยปกติแล้วน้องทหารใหม่เองก็จะชอบรับประทานอาหาร มื้อกลางวันเป็นพิเศษนะครับ และในการจัดอาหารให้กับน้องทหารใหม่ก็จะมีการจัด กับข้าวเพิ่มเติมนะครับสำหรับน้องทหารใหม่ที่ทานไม่อิ่มนะครับหรือทาง ที่ทางทหารเรียกว่าอะไรนะครับเพื่อให้น้องที่ทานอาหารไม่อิ่มได้ตักรับประทานเพิ่มเติมนะครับโดยจะจัด อะไรให้เพียงพอกับน้องทหารใหม่ทุกนายในแต่ละมื้อครับ
เรื่องที่ผมประทับใจก็คือ ทางผู้ฝึกและครูฝึกได้เปิดโอกาสให้ผมได้ปรึกษาปัญหาส่วนตัวที่เกิดขึ้นภายในการฝึกและได้และช่วยผมหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆ ทำให้ผมรู้สึกดี คลายกังวลและพร้อมที่จะได้รับการฝึกต่อไปครับ
ในปัจจุบันนะครับหลังจากที่น้องทหารใหม่ได้เข้ามา อยู่หน่วยฝึกและผ่านการฝึกไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับทางหน่วยฝึกก็เห็นถึงพัฒนาการที่ดีของน้องทหารใหม่นะครับตามลำดับนะครับ ในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับทางหน่วยฝึกก็ได้ใส่ใจแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับทางหน่วยฝึกได้มีการจัดระบบบัดดี้นะครับให้น้องทหารใหม่ได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับทั้งในเรื่องของการฝึกนะครับแล้วก็ได้ปรึกษาปัญหาชีวิตนะครับซึ่งกันและกันนะครับ และทางหน่วยฝึกเองก็เปิดโอกาสนะครับให้น้องทหารใหม่ที่มีปัญหา ที่ ไม่สบายใจนะครับได้ให้น้องทหารใหม่สามารถเข้ามา สอบถามปรึกษาปัญหานะครับกับชุดครูนะครับเพื่อคลายความกังวลและความเครียดจากการฝึกครับ ทางหน่วยฝึกนะครับได้มีโครงการช่วยเหลือครอบครัวของน้องทหารใหม่นะครับไม่ว่าจะมีความลำบากยากจนหรือมีบุตรใกล้คลอดนะครับทางผู้บังคับ ผู้บังคับกองพันก็จะดำเนินการเข้าไปเยี่ยมเยือนนะครับเพื่อสอบถามสภาพความเป็นอยู่นะครับและมอบ สิ่งของใช้จำเป็นนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการฝึกให้กับน้องทหารใหม่และญาติๆของทหารใหม่ต่อไปครับ ทางหน่วยฝึกได้มีการ แจ้งข่าวสารเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆทหารใหม่ได้ทราบถึงช่องทางการสมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกและสวัสดิการต่างๆเพิ่มเติมครับซึ่งในปัจจุบันนะครับน้องๆทหารใหม่มีความต้องการที่จะสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกเพิ่มมากขึ้นแต่เนื่องด้วยบางนายยังมีวุฒิทางการศึกษาไม่เข้าเกณฑ์นะครับหรือ หรือก็คือยังไม่จบชั้นม หก นะครับทางหน่วยฝึกจึงได้สนับสนุนให้น้องๆทหารใหม่ได้รับการเรียนกศน.เพิ่มเติมเพื่อให้น้องทหารใหม่ได้รับวุฒิทางการศึกษาที่สูงขึ้นและมีสิทธิ์ในการสอบนักเรียนนายสิบทหารบกต่อไปครับ
โอกาสในการสอบนักเรียนนายสิบนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ มีความที่จะตั้งใจนะครับที่จะเข้าไปสอบบรรจุเป็นนักเรียนนายสิบนะครับ ซึ่งทางหน่วยฝึกนะครับได้มอบโอกาสได้ชี้แจงข่าวเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูล ที่จะสอบนักเรียนนายสิบนะครับ การที่เรามาเป็นพลทหารนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์สูงขึ้นกว่าบุคคลพลเรือนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในห่วงของการฝึกที่ผ่านมานะครับ ทางผู้อำนวยการฝึกนะครับ ได้เข้าพบปะกับน้องทหารใหม่นะครับ เพื่อแนะนำเรื่องต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการใช้ชีวิตเป็นทหาร หรือในการฝึกเรื่องต่างๆนะครับ อีกทั้งยังได้มีความกรุณา ในการจัดหาขนมหวานเพิ่มเติม และของว่างต่างๆ เพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจในการฝึกให้กับน้องทหารใหม่ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ การที่เข้ามาเป็นพลทหารนะครับ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ มีทั้งความสนุกความตื่นเต้น ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยได้รับจากที่ไหน
ได้มีระเบียบวินัย ทำให้ผมเป็นคนมีระเบียบวินัยมากขึ้นครับ
อีกทั้งได้รับความรู้ดีๆ ประสบการณ์ดีๆต่างๆอีกมากมาย
และผมอยากจะบอกว่าการได้เข้ามาเป็นทหารใหม่ ได้อะไรมากกว่าที่คิดครับ